สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักบ้านโบราณในอำเภอเมืองนาดูน จังหวัดมหาสารคามนะครับ ซึ่งเป็นแหล่งโบราณคดีสำคัญที่สะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตและอารยธรรมเก่าๆของชาวอีสานเมื่อกว่าพันปีก่อนครับผม ไปกันเลยครับ อ่าก็คือบ้านโบราณจะตั้งอยู่ ตรงข้างๆพระบรมธาตุนาดูนนะครับผม เราจะเลี้ยวซ้ายเข้ามาครับผม อ่าทีนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะครับผม เราจะตรงกันเข้าไปเลยครับ ถึงแล้วครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปชมข้างในกันนะครับ อ่าทีนี้ผมจะมาเล่าประวัติบ้านโบราณอำเภอนาดูนให้ทุกคนฟังกันนะครับ อำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคาม ถือเป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญทางโบราณคดีและประวัติศาสตร์มากที่สุดแห่งหนึ่งในภาคอีสาน เพราะที่นี่ที่นี่เป็นที่ตั้งของพระธาตุนาดูนและยังเป็นแหล่งที่ค้นพบบ้านโบราณและชุมชนโบราณอายุกว่า หนึ่งพันสามร้อย ปี จุดเริ่มต้นของการค้นพบ เมื่อปี พศ สองห้าสองสอง มีการขุดค้นบริเวณทุ่งนานาดูน พบโบราณวัตถุจำนวนมาก เช่น พระพุทธรูปดินเผา เครื่องปั้นดินเผา ลูกปัดสำริด ตลอดจนซากอิฐและร่องรอยของสิ่งปลูกสร้างเก่า หลักฐานเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าบริเวณอำเภอนาดูนเคยเป็นศูนย์กลางชุมชนขนาดใหญ่ตั้งแต่สมัยทวารวดีพุทธศตวรรษที่ สิบสาม ถึง สิบห้า และไม่ได้มีเพียงแค่ศาลสถานเท่านั้น แต่ยังพบร่องรอยบ้านเรือนโบราณที่เป็นที่อยู่อาศัยของผู้คนในสมัยนั้น ลักษณะของบ้านโบราณ บ้านเรือนในยุคโบราณของชุมชนนาดูนส่วนใหญ่ทำจากดิน ไม้ และฟาง มีลักษณะเรียบง่าย สร้างบนพื้นที่ราบใกล้แหล่งน้ำ พบเศษเครื่องใช้ในครัวเรือนเช่น หม้อ ไห จานชามดินเผา ซึ่งบ่งบอกถึงวิถีชีวิตที่พึ่งพาการเกษตรและการค้าขาย การตั้งบ้านเรือนอยู่รวมกันเป็นกลุ่มใหญ่ รอบล้อมด้วยคูน้ำและขั้นดิน เพื่อป้องกันภัยและแสดงถึงความเจริญในการจัดระเบียบชุมชน ความสำคัญทางวัฒนธรรม บ้านโบราณและร่องรอยการตั้งถิ่นฐานในอำเภอนาดูน เป็นหลักฐานสำคัญที่ชี้ให้เห็นว่าบริเวณนี้เคยเป็นศูนย์กลางของอารยธรรมเจนและทวารวดี คนโบราณมีความเจริญทั้งทางศาสนา ศิลปะ และการเกษตร โดยเฉพาะการนับถือพระพุทธศาสนา ซึ่งสะท้อนผ่านการสร้างพระพุทธรูปและเจดีย์ จึงไม่น่าแปลกใจที่พระธาตุนาดูนจะได้รับการขนานนามว่าเป็นพุทธมณฑลแห่งอีสาน ณ ปัจจุบัน บ้านโบราณในความหมายเชิงโบราณคดีของอำเภอนาดูน แม้จะไม่เหลือรูปแบบบ้านให้เห็นชัดเจน และแต่ซากโบราณสถาน เครื่องใช้ และโบราณวัตถุที่ค้นพบ ได้ถูกรวบรวมและเก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติมหาสารคาม และในพื้นที่พระบรมธาตุนาดูน ชาวบ้านในพื้นที่ยังคงสืบสานวัฒนธรรมดั้งเดิม เช่น การทำเกษตร การทอผ้าไหม และการทำบุญตามประเพณี ซึ่งเป็นการเชื่อมโยงรากเหง้าของบ้านโบราณมาจนถึงปัจจุบัน อ่า และที่สำคัญยังมีจระเข้ไว้ให้ทุกคนได้มาเยี่ยมชมกันและให้อาหารกันได้ด้วยนะครับผม ผมขอจบการนำเสนอ บ้านโบราณและสถานที่ท่องเที่ยวเกี่ยวกับอำเภอนาดูนไว้เพียงเท่าเท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับ